บ้านเมืองไม่ใช่ของเรา
สวัสดีครับ พบกับรายการบ้านเมืองไม่ใช่ของเรานะครับ ตอนพิเศษนะครับ รายการนี้ไม่ได้เพิ่งเริ่มมีนะครับ มีมาตั้งแต่ไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ เป็นรายการเก่าแก่ของ Prachatai นะครับ ถ้าบ้านเมืองปกติผมก็จัดกับชูวัฒน์นะครับ บ้านเมืองปกติมีความสุขมากผมก็จัดคนเดียวนะครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะครับ จากนักวิชาการอีก2ท่านนะครับ จะมาคุยกันในเรื่องการครบรอบ1ปีของเหตุการณ์คืนความสุขนะครับแถวบ้านเรียกว่าการทำรัฐประหารนะครับ ก็ครบ1ปีนะครับ เรา ได้พบกับ อาจารย์ปิ่นแก้วนะครับ เหลืองอร่ามศรีนะครับ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับ แล้วก็อาจารย์บัณฑิต จันทร์โรจนกิจนะครับ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็ยัง
อยู่กันทุกวันไม่ค่อยได้ไหว้หรอกนะคะ
ครับ แล้วก็อยู่ที่ ต่างประเทศนะครับ มาทำวิจัยกันนะครับ ไม่ได้หนีอะไรนะครับ คนก็มาปกตินะครับ ไม่ใช่ รับทุนใครหนีใครมานะครับ ก็เดี๋ยวคงกลับกันนะครับ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวยังไงก็ได้เจอกันที่เมืองไทยนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยยังไม่ครบเวลาที่มาทำวิจัยนะครับ ก็มาเริ่มคุยกันก่อนว่า เหตุการณ์ที่เราเรียกว่าการคืนความสุขหรือการทำรัฐประหารเนี่ยครบ1ปีเราได้บทเรียนอะไรบ้างนะครับ เชิญอาจารย์บัณฑิตก่อนครับ
ครับ ก็คงจะพูดในเรื่องของกติกานะฮะอาจารย์พิชญกับอาจารย์ปิ่นแก้วครับ คือผมคิดว่าเรื่องใหญ่ในสังคมไทยขณะนี้ก็คือว่าเรายังไม่มีกติกาถาวร แล้วก็เราก็จะเห็นว่าทุกครั้งที่ทหารเข้าสู่การเมืองไทยเนี่ย ในการเข้านะไม่ยากหรอก แต่ตอนออกสิ จะออกไงให้มีศักดิ์ศรีจะออกยังไงให้ทุกอย่างไม่จบลงด้วยความรุนแรงใช่ไหมฮะ
คืออาจารย์ห่วงทหารไม่ได้ห่วงประชาชน
นั้น
ห่วงว่าทหารจะออกไม่ได้
คือ ประชาชนเนี่ยนะฮะคือผมว่าก็ลำบากเป็นทุกเมื่อเชื่อวันอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าตัวฝ่ายกองทัพเองเนี่ยต่างหากที่จะต้องคิดว่าคุณจะอยู่ยังไงเพราะว่าผมว่าประชาชนยังไงก็เดือดร้อนเป็นปกตินะครับ นะนั้นสิ่งที่ผมห่วงก็คือว่าการออกจากการเมืองคือเราเรียนรัฐศาสตร์นะอาจารย์พิช
ครับ ครับ
ก็เขียนเรื่องนี้ไว้พอสมควร
ครับ
การเข้าสู่การเมืองไม่ใช่เรื่องยาก
ครับ
แต่ออกจากการเมือง
ครับ
ให้มือสะอาดนะไม่ถูกด่าว่าเป็นทรราช
ครับ ครับ
ไม่สูญเสียชีวิตประชาชนอันนี้เป็นสิ่งที่ยากที่สุด
ครับ exit option exit strategy ของทหารจะอยู่ที่ไหน
ใช่ ใช่เขาเตรียมไว้หรือเปล่า เขาเตรียมไว้หรือเปล่าหรือว่าเตรียมยังไงใช่ไหมฮะทีนี้ส่วนที่สองที่มันสัมพันธ์กันก็คือว่าตัวรัฐธรรมนูญ
นะครับ ครับ ครับ ครับ
ซึ่งเป็นกติกาหลักนะครับ
ครับ
ใครจะบอกว่ารัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องสำคัญเนี่ยด้านหนึ่งมันก็สำคัญ
ครับ
ผมเองก็อยู่ในจุดที่บางครั้งเนี่ยผมคิดว่าการร่างรัฐธรรมนูญครั้งนี้ก็เป็นการร่างรัฐธรรมนูญที่ยาวนานและก็แปลกประหลาดที่สุด
ครับ
นะครับเมื่อเทียบกับการร่างรัฐธรรมนูญครั้งก่อนๆของการรัฐประหาร นะครับตั้งแต่ปี 2540 เป็นต้นมานะครับการร่างรัฐธรรมนูญหลังรัฐประหารเนี่ยดูจะเป็นเรื่องที่
ครับ
มีความยุ่งยากนะครับแล้วก็ต้องสร้างเป็นพิธีกรรมว่าจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมไหมแต่ละเลยเรื่องสำคัญก็คือว่าการต่อรองระหว่างการร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
ในงานวิจัยที่ผมเขียนขึ้นชิ้นหนึ่งระหว่างที่อยู่ที่นี่นะครับก็คือผมกลับไปดูรัฐธรรมนูญปี 2521 ปี
ครับ
21 มายังไง
ที่เรียกว่าครึ่งใบ
ปี 21 มายังไงนะครับ
ครับ ครับ
ปี 21 เนี่ยนะครับมาจากการรัฐประหารซ้ำในปี 2520 6 ตุลา
ครับ
2519 ใช่ไหมฮะ
ครับ
เกิดการปฏิรูปผมถึงบอกผมไม่ชอบเลยคำว่าปฏิรูปเนี่ย
ครับ ครับ
นะครับปฏิรูปทีคนตายไม่รู้กี่ร้อยกี่พัน
ครับ
ใช่ไหมครับพอปฏิรูปเสร็จกะว่าจะวางแผน 12 ปีอยู่ไม่ได้ครับคุณธานินทร์ไกรวิเชียรโดนรัฐประหารซ้อน
ครับ ครับ ครับ
ในวันที่ 20 ตุลาคม
ครับ
2520 นะครับแล้วรัฐประหารครั้งนั้นก็คือแปลกมากก็คือระบุไว้เลยว่าจะต้องมีการเลือกตั้งภายในปี 2521 นะครับ
อืม ครับ
ถ้ามีไม่ได้นะครับระบุไว้ในธรรมนูญการปกครองเลยนะครับถ้ามีไม่ได้ก็ให้ขยายไปไม่เกิน 120 วัน
คือเป็นการสร้างเหมือนสัญญาประชาคมเอาไว้ว่า
ใช่ผูกเลย
เราจะอยู่อย่างไม่นาน
ใช่
นะฮะขอเวลาอีกไม่นาน
ถูกต้องอันนี้ฮะเรื่องใหญ่มากซึ่งผมคิดว่าในรายละเอียดเดี๋ยวคงได้คุยกันต่อครับ
นะครับ ครับ ครับผมครับวันนี้เราคุยกันเนี่ยอาจารย์บัณฑิตห่วงสองเรื่องนะครับก็คือเรื่องของการออกของทหารนะครับว่าจะออกยังไงนะครับออกไงให้ประชาชนไม่บาดเจ็บล้มตายนะครับออกยังไงให้ทหารยังคงศักดิ์ศรีเอาไว้ได้นะครับแล้วก็ประเด็นที่2ก็คือว่าเรื่องของการต่อรองในกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญเองก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าในอดีตเนี่ยทหารเนี่ยก็จะมีการทำพันธสัญญาบางอย่างที่มีความชัดเจนว่าจะเข้ามาและออกเมื่อไหร่ มาดูทางอาจารย์ปิ่นแก้วดีกว่ามุมมองทางมนุษยวิทยาหรือว่ามุมมองจากต่างจังหวัดด้วย
ต่างจังหวัด
นะครับ หน้าตาไม่ได้แต่ว่าจริงๆ
พอคุณเช่
เออ
แล้วมาจากเชียงใหม่
เออมาจากเชียงใหม่มาจากล้านนา
นะครับ มาจากล้านนาอ่ะ
ก็จริงๆมองย้อนกลับไป1 ปีนะคะดิฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ
คนที่เป็นเหยื่อของรัฐประหารนะคะว่าช่วงที่เกิดเหตุการณ์ก็
ครับ
หนี หัวซุกหัวซุนนะคะดิฉันมีเรื่องที่เป็นห่วงอยู่2เรื่องค่ะเรื่องแรกเนี่ยอันนี้เราก็ทราบกันอยู่แล้วก็คือประเด็นเรื่องการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ครับ
นะคะแต่จริงๆ สิ่งที่มันในช่วง1 ปีที่รัฐบาลภายใต้การนำของทหารทำเนี่ยไม่ได้แค่ละเมิดคือประเด็นเรื่องดีกรีของการละเมิดสิทธิเสรีภาพนั้นมันน่าเป็นห่วงอยู่แล้วแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากไปกว่าและคนไม่ค่อยพูดถึงนะคะคือการทำให้การละเมิดนั้นเนี่ยมันกลายเป็นสถาบันพูดง่ายๆคือว่าต่อให้รัฐบาลชุดนี้ไม่อยู่เนี่ย
อืม
กลไกในการที่จะล่วงละเมิดสิทธิของประชาชนเนี่ยยังสามารถดำเนินไปได้ด้วยตัวมันเองนะคะซึ่งอันนี้เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดจะพูดกันต่อไปคือนี้ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านตัวกฎหมายก็ดีหรือว่าการถูกทำให้กลายเป็นหน่วยงานนะคะหรือสถาบันซึ่งมีหน้าที่ในการจับจ้องหรือว่า
อืม คืออาจารย์พูดเหมือนกับว่ามันกลายเป็นสิ่งซึ่งเรียกว่าข้อยกเว้นมันกลายเป็นกฎ
มันถูกเขาเรียกว่าทำให้มันกลายเป็นสถาบันนะ institutionalized นะคะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคือมันเป็นมรดกของรัฐประหารเราพูดอย่างนี้ดีกว่าต่อให้รัฐบาลชุดอื่นมาสิ่งนี้ก็จะยังอยู่อันนี้ประเด็นแรกกับประเด็นที่สองเนี่ยฉันคิดว่า
อืม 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 ครับ
เมื่อมองกลับไปในสังคมเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลทหารได้สร้างนะคะแล้วก็มีผลอย่างยิ่งเนี่ย ก็คือการทำให้หรือการเปลี่ยนในสังคมกลายเป็นสังคมตำรวจ นะคะ
อืม
ฉะนั้นมาที่นี่ก็มีโอกาสได้ใช้เวลานิดนึงในการ ค้นข้อมูลแล้วก็รีวิวงานนะคะดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นนโยบายที่เกิดขึ้น ผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนะคะนี่เป็นสมรภูมิใหญ่ซึ่งเราเห็นกันชัดเลยว่า รัฐบาลชุดนี้ได้ให้ไฟเขียวแล้วก็พูดง่ายคือว่าการเปลี่ยนพลเมืองให้เป็นพลเมืองตำรวจการสร้างสังคมให้เป็นสังคมตำรวจเนี่ย มันได้ทำให้การ สังคมมันแบ่งเป็นสองซีกนะคะก็คือ ผู้ที่เป็นมีอำนาจในการไล่ล่าแล้วก็ผู้ที่ตกเป็นเหยื่ออันนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนักนะคะในท่ามกลางนโยบายที่ต้องการที่จะสร้างความปรองดองหรือว่าทำให้ประชาชนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันลดความขัดแย้งนะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นคนละเรื่อง ค่ะ
ครับเดี๋ยวยังไงเรามาคุยกันต่อในประเด็นของอาจารย์ปิ่นแก้วนะครับในส่วนที่2นะครับอาจารย์ปิ่นแก้วพูดเอาไว้ในประเด็นที่น่าสนใจนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของ การทำให้การละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันจะกลายเป็น ธรรมเนียมใหม่เป็นมรดกนะครับคือพูดง่ายๆการทำรัฐประหารต่อให้กลับสู่ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยอาจารย์ก็ยังเป็นห่วงว่ามันอาจจะเราจะดูแค่ว่าจะมีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ไม่ได้จะต้องดูว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้มันจะยังปฏิบัติต่อไปอีกแค่ไหนนะครับและสองก็คือว่านอกเหนือจากการละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วมันอาจจะมีเรื่องอื่นๆที่เราเรียกว่ารัฐตำรวจอีกนะครับเดี๋ยวกลับมา
ถามว่า
บ้านเมืองไม่ใช่ของเรา
กลับมา สู่ช่วงที่2นะครับของรายการบ้านเมืองไม่ใช่ของเราตอนพิเศษนะครับก็คุยกันต่อนะครับว่า1ปีการทำรัฐประหารนั้นนะครับมีมุมมองอะไรที่น่าสนใจทางวิชาการของสังคมศาสตร์บ้างนะครับเรายังอยู่กับอาจารย์ปิ่นแก้วนะครับแล้วก็อาจารย์บัณฑิตนะครับมาที่อาจารย์ปิ่นแก้วก่อนดีกว่าครับต่อจากประเด็นใน ตอนที่แล้วนะครับที่เราคุยกันนะครับว่ามีเรื่องว่าคือพูดง่ายๆให้สรุปสั้นๆของนักวิชาการทั้งสองท่านก็คือ การทำรัฐประหารแล้วมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่จะจบลงง่ายๆนะครับมันยังมีอะไรหลายอย่างซึ่งยังมีตกค้างอยู่นะครับเป็นสิ่งซึ่งอาจจะเป็นมรดกตกทอดซึ่งจะต้องมองให้ทั่วนั้นจึงไม่ใช่แค่เรื่องของว่าจะมีเลือกตั้งหรือไม่มีเลือกตั้งเท่านั้นนะครับขออาจารย์ปิ่นแก้วเนี่ยพูดค้างเอาไว้เรื่องเกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพนะครับแล้วก็การควบคุมโดยรัฐตำรวจนะครับอาจารย์มีอะไรขยายความไหมครับ
ค่ะก็ <coughs> ง่ายๆตัวอย่างรูปธรรมก็คือกฎหมาย อัปยศดิจิทัล8ฉบับนะคะซึ่ง
ครับ
สังคมไทยดิฉันคิดว่าไม่มีใครไม่ว่าจะอยู่ในภาคธุรกิจหรือว่าจะอยู่ใน เป็นนักวิชาการหรือว่ากลุ่มไหนก็ตามเนี่ยจะเห็นด้วยกับกฎหมายฉบับนี้นะคะก็คือในช่วงที่ผ่านมาครม.ได้ผ่านอนุมัติ กฎหมายฉบับนี้ไปแล้วก็เหลือเพียงการรับรองในสภาซึ่งดิฉันคาดว่า คงจะผ่านไปโดยไม่มีเสียงคัดค้านนะคะกฎหมายฉบับนี้อันตรายมากเป็นกฎหมายซึ่งให้อำนาจที่มีอยู่แล้ว อย่างมากมายมหาศาลให้กับรัฐนะในการสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของประชาชนได้ โดยง่ายดายไม่จำเป็นต้องมีคำสั่งศาลนะคะคือในช่วงหลังรัฐประหารที่ผ่านมาเท่าที่หลายๆคนก็คงทราบดีนะคะมีการตรวจตาจับกุมแล้วก็ควบคุมอย่างหนักหน่วงในโลกไซเบอร์ในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะฉันอยากจะขออนุญาต quote นะคะคำพูดของพันเอกวินไทยนิดนึงนะคะว่า ไอ้กฎหมายซึ่งรัฐเอามาใช้แทนที่กฎอัยการศึกม.44 นั้นไม่น่าจะเป็นปัญหานะเป็นเพียงเครื่องมือเสริมพิเศษนะคะในการดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเท่านั้นประชาชนจะไม่ได้รับผลกระทบสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติแต่จะมีผลกับคนที่ประสงค์ร้ายนะคะแล้วก็จงใจก่อเหตุไม่สงบให้กับประเทศนะคะ จริงๆมันก็จริงนะคะเพราะว่าประชาชนที่จะไม่ได้รับผลกระทบ นะคะจากไอ้ตัวกฎหมายนี้เลยเนี่ยก็คือประชาชนหรือพลเมืองที่ทำตัวเป็นตำรวจอยู่แล้วนะคะคือ
อืม
หลังรัฐประหารที่ผ่านมาสังคมเนี่ยแยกเป็นสองส่วนนะกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์หรือว่ากฎหมายดิจิทัลที่จะออกมาจะไม่มีผลกับประชาชนส่วนนี้คือประชาชนซึ่งมันมีการประเมินนะคะว่า เว็บไซต์ก็ดีนะคะหรือว่าเพจก็ดีในโลกไซเบอร์นะมีไม่น้อยกว่า20กว่าเพจที่ทำตัวเป็น ขบวนการล่าแม่มด
อืม
นะคะการให้ข้อมูลกับทางตำรวจหรือทหารนะการให้ร้ายป้ายสีของผู้กับผู้คนนะคะไม่ว่าจะด้วยมีข้อมูลหรือไม่มีข้อมูล ก็แล้วแต่เนี่ยเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างอันตรายมากมันค่อนข้างน่าเป็นห่วงกฎหมายฉบับนี้ออกมาจะให้นะให้สิทธิ์นะคะให้อภิสิทธิ์กับพลเมืองเหล่านี้นะในขณะที่ผู้ที่จะได้รับผลกระทบก็คือพลเมืองที่เป็นเหยื่อ
ครับ ครับ
นะคะจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยจากกฎหมายฉบับนี้ค่ะ
ครับ ครับคือผมสรุปประเด็นนะครับเผื่อว่าทางหน่วยความมั่นคงจดไม่ทันนะฮะก็คือ นอกเหนือจากสิ่งซึ่งเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนแล้วเรื่องของการที่รัฐไล่ล่าประชาชนแล้วเนี่ยสิ่งซึ่งอันตรายมากก็คือการสร้างให้ประชาชนไล่ล่ากันเอง
ถูกต้องค่ะ
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วถามว่าถ้ากลับสู่ระบอบ Prachatai เนี่ยการไล่ล่ากันแบบนี้ยังจะเกิดขึ้นต่อไปอีกหรือเปล่านะครับครับทีนี้กลับมาที่นักรัฐศาสตร์นะครับเมื่อกี้เราคุยค้างกันไว้เรื่องของตัวการร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็เรื่องของสถาบันทหารเองอาจารย์บัณฑิตมีอะไรเพิ่มเติมครับ
ครับ ก็เรื่องการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าปัญหาใหญ่ก็คือว่า นอกจากจะมี ปัญหาในเรื่องคำอธิบายนะครับ ว่าความชอบธรรมของรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะอยู่ที่ไหน เพราะว่ามาจากการรัฐประหารนั้นชั้นที่1ชั้นที่2ว่าในระหว่างการร่างเนี่ยนะครับ มีการคิดสมการอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ที่มันผิดเพี้ยนไปจากหลักประชาธิปไตย เช่น การบอกว่าให้มีสส1คนต่อ1จังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประหลาดที่สุด
ครับ
ว่าคุณคิดบนฐานของอะไรนะครับคือถ้าเป็นอย่างสหพันธรัฐ1รัฐ1คน1รัฐ2คนอย่างสหรัฐอเมริกาที่เรามาอยู่กันเนี่ยนะครับนะ
ฮะ
ในความหมายนี้ก็คือว่าเขาบอกว่าทุกรัฐมีสถานะเสมอกัน
ครับ
ไม่ว่าจะมีพลเมืองมากน้อยแต่ทีนี้ของเราเนี่ยเราไม่ใช่สหพันธรัฐ
ครับ ครับ
การออกแบบรัฐธรรมนูญแบบนี้เนี่ยมันละเลยประชาชนซึ่งเป็นเสียงส่วนใหญ่โดยปริยาย
ครับ
ข้อ2คือว่าในเรื่องของสสแบบสัดส่วนที่แบ่งเขตจังหวัด
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาอีกเหมือนกัน
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ถกเถียงกันมากเนี่ยนะครับเพราะว่า มีการใช้กฎอัยการศึกมีการใช้มาตรา 44 ณ ปัจจุบันเนี่ยก็ยิ่งทำให้คนเนี่ย
ครับ ครับ
ไม่กล้าออกมาวิจารณ์หรือตั้งคำถามกับเรื่องพวกนี้แถมยังไม่พอยังไปดูงานกันที่เยอรมันอีกคือผมก็ไม่รู้จะไปดูทำไม นะไปเชิญให้เขาไปดูทำไมไม่มีประโยชน์อะไรครับนะฮะจริงๆแล้วกลับมาคุยกันดีกว่าว่าการถกเถียงเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยมันควรจะยุติที่ตรงไหน
ครับ ครับ ครับ
เช่นสสแบบสัดส่วนกับบัญชีกับสสแบบเขตเนี่ยตกลงแล้วคุณยังจะคงให้ประชาชนมีตัวแทนในระดับใดนะอันนี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะว่าในท้ายที่สุดมันก็จะโยงไปในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ครับ
การมีรัฐบาลที่เป็นตัวแทนของประชาชนอย่างชอบธรรมในอนาคตแล้วก็ตัดปัญหาว่ารัฐบาลนี้ไม่มีความชอบธรรมนะครับ
ครับ
อันนี้คือเรื่องหนึ่งนะครับส่วนที่สองคือว่าในเรื่องของการ จับสัมพันธภาพในระหว่างนี้เราก็จะเห็นว่าสนช.เนี่ยชอบออกกฎหมายนะครับ
ครับ
เรานึกถึงยุคสมัยที่เทคโนแครตเป็นใหญ่นะครับว่า
ครับ
ทุกครั้งเนี่ยก็จะเขียนกฎหมายรอจนกว่ามีการรัฐประหารเสร็จก็จะเอาร่างกฎหมายมายื่นให้คณะรัฐประหารเซ็นประกาศใช้ แล้วสภานิติบัญญัติเองเนี่ยนะฮะขออนุญาตอ้างงานคลาสสิกเลยนะอาจารย์สุจิตบุญบงการท่านก็เคยเขียนไว้นะครับว่าการมีสภานิติบัญญัติแห่งชาติเนี่ยเป็นจังหวะซึ่งนะครับเหล่าคนที่ใช้ประโยชน์ได้ประโยชน์จากเรื่องของกฎหมายที่มันไม่เป็นธรรมเนี่ยมักจะใช้โอกาสนี้ร่างกฎหมายซึ่งตัวเองได้ประโยชน์แล้วก็ผ่านโดยไม่มีการตรวจสอบจากสภา
ครับ
เพราะว่าเป็นสภาเดียวคือสภานิติบัญญัติ
ครับ
นะอย่างกรณีที่เห็นได้ชัดที่สุดเนี่ยณปัจจุบันก็คือกฎหมายเรื่องมหาวิทยาลัยนอกระบบ
อืม
นะครับซึ่งคนได้รับผลกระทบเนี่ยมหาศาลแล้วไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้ด้วยนะครับรุ่นลูกรุ่นหลานของพวกเราจะต้องได้รับผลกระทบจากพรบฉบับนี้ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะมหาวิทยาลัยเดียว
ครับ ครับ
หลายมหาวิทยาลัยและหลายจังหวัดครับ
ครับ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็น ส่วนที่2นะครับของคลิปนี้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับกลับมาที่คลิปที่3ครับอันนี้ผมขอพูดบ้างครับเดี๋ยวเจอกันครับ
บ้านเมืองไม่ใช่ของเรา
ครับก็มาถึงช่วงที่ 3 ของรายการบ้านเมืองไม่ใช่ของเราตอนพิเศษนะครับ ก็คือ ตอนที่ว่าด้วยเรื่องครบรอบ 1 ปีการทำรัฐประหารนะครับ ก็อันนี้ตามผมพูดบ้างนะครับ ก็จริงๆอ่านอั้นตันใจอยากพูดเยอะนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าเกรงใจเพื่อนๆนะครับ
<laughs>
ผมมีสัก 2-3 ประเด็นเหมือนกันนะครับ พยายามทำให้สั้นที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของ มาตรา 44 นะครับ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่เราจะต้องมองเรื่องมาตรา 44 เนี่ยก็คือ มาตรา 44 เป็นการกระชับอำนาจและเป็นการทำรัฐประหารซ้ำ นะครับ ซึ่งลักษณะนี้ไม่ใช่ลักษณะใหม่นะครับ การทำรัฐประหารซ้ำในประเทศไทยนั้นเกิดขึ้นหลายครั้งเหมือนกันนะครับ จอมพลสฤษดิ์ทำรัฐประหารซ้ำภายในเวลาไม่เกิน 1 ปีนะครับ ในช่วงปี 19 ถึง 20 ที่อาจารย์บัณฑิตพูดนั่นก็เป็นการทำรัฐประหารซ้ำเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นการทำรัฐประหารซ้ำเนี่ยมันมีความจำเป็นนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของแรงกดดันจากต่างชาตินะครับ แต่ผมคิดว่าอีกส่วนหนึ่ง คือต่างชาติไม่น่าจะโง่ขนาดนั้นนะครับ ที่จะไม่รู้ว่า อยู่ดีๆเปลี่ยนจากกฎอัยการศึกมาเป็นมาตรา 44 นะครับ แล้วมันจะดีขึ้นนะครับผมคิดว่ามันเรื่องใหญ่ก็คือมันเป็นการกระชับอำนาจของคณะรัฐประหารซึ่งเกษียณอายุ ก็แปลว่าจริงๆแล้วการทำรัฐประหาร ช่วงนี้เป็นการทำรัฐประหารโดยคณะรัฐประหารแก่นะครับ ก็คือมีอายุเยอะแล้วนะครับทำในช่วงสุดท้ายของชีวิตราชการนะครับ ฉะนั้นก็จะไม่มีความสามารถในการสั่งการลูกน้องได้ เพราะว่าไม่มีอำนาจเพียงพอที่จะต่อในช่วงหลังจากที่ตัวเองหมดอายุราชการนะครับ ก็เลยจะต้องใช้มาตรา 14 มาควบคุมสถานการณ์นะครับ แล้วช่วงต่อไปนี้ก็จะเป็นช่วงซึ่ง การเมืองมันเข้มงวดงวดเข้ามานะครับ หลายๆเรื่องนะครับ ผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ 2 ก็คือว่า ในการพิจารณาว่าเราจะมองเรื่องการทำรัฐประหารรอบนี้อย่างไรเนี่ยนะครับ สิ่งที่ต้องพูดซึ่งต่อเนื่องจากของอาจารย์บัณฑิตมาก็คือ การทำรัฐประหารรอบนี้ก็เป็นการทำรัฐประหารที่ปกครองโดย สิ่งที่เราเรียกว่าเผด็จการทหารนะครับ เผด็จการทหารก็คือการปกครองโดยคณะทหาร ซึ่งมีลักษณะของการ ทำงานเป็นกลุ่มนะครับ ฉะนั้นการที่เราโฟกัสที่คุณประยุทธ์คนเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องดูว่าเวลาคุณประยุทธ์ตัดสินใจนั้นมีทหารร่วมตัดสินใจกี่คน อย่างน้อยดูในกฎเกณฑ์นะครับของการ ออกคำสั่งเนี่ยนะครับ หัวหน้าคสช.ก็ต้องออกคำสั่งภายใต้การยินยอมของคณะคสช.นะครับ แต่นั่นคือการที่ทหารเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเมืองนะครับ แม้ว่าทหารเองอาจจะไม่ใช่ power maximizer ในความหมายที่ว่าเข้ามาอยู่ในการเมืองและต้องการประโยชน์สูงสุดนะครับ ฉะนั้นทหารจะถอยนะครับ แล้วถ้ากลับไปที่อาจารย์บัณฑิตพูดนะครับ แต่คำถามคือว่าจะถอยยังไง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ แต่ในอีกด้านหนึ่งที่เราต้องเข้าใจด้วยก็คือการยังไม่ถอยของทหารเนี่ยนะครับ ถ้าเราศึกษาเผด็จการต้องดูว่าเผด็จการนั้นสืบทอดอำนาจอย่างไร และสิ่งสำคัญที่ต้องดูก็คือในการปกครองของเผด็จการทหารนั้น หัวใจสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือจะต้องมีแนวร่วมนะครับ แนวร่วมสำคัญของคณะรัฐประหารรอบนี้อยู่ที่ไหนนะครับ สิ่งนี้เนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรในการผลักดันในช่วงของ การคืนความสุขในรอบนี้นะครับ อันนี้ต้องเห็นนะครับ แล้วก็ผมอยากจะต่อไปอีกประเด็นหนึ่งสั้นๆนะครับ ก่อนที่จะไปสรุปที่อาจารย์ปิ่นแก้วและอาจารย์บัณฑิตนะครับ ก็คือว่า ในกระบวนการที่จะกลับสู่ประชาธิปไตยหรือว่า จะกลับสู่ Prachatai จริงหรือเปล่า อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะในการเมืองเปรียบเทียบเนี่ยนะครับ การออกจากระบอบเผด็จการไม่ได้การันตีทุกครั้งนะครับ ว่าจะกลับสู่ระบอบประชาธิปไตย นะครับ มันมีหลายเงื่อนไขมากนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย สิ่งที่จะต้องเห็นก็คือว่าภายใต้ระบอบที่เป็นอยู่นะครับ จะมีการสร้างสถาบันการเมืองอื่นๆเนี่ยเข้ามาอีก ซึ่งจะลดทอนอำนาจของ สภานะครับ ซึ่งก็หมายความว่ามันก็จะลดทอนอำนาจของฝ่ายค้านลงด้วย และเมื่อลดทอนอำนาจของฝ่ายค้านลงด้วย ก็คือลดทอนอำนาจของพรรคการเมืองลงด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาสำคัญก็คือว่าอย่างน้อยถ้าคุณมีพรรคการเมืองเนี่ย พรรคการเมืองเนี่ยในระดับหนึ่งก็คือตัวขับเคลื่อนนโยบาย ในระดับหนึ่งก็คือการมีพรรคการเมืองเนี่ยมันจะทำให้เกิดการสามารถบริหารจัดการความขัดแย้งที่อยู่ในระบอบรัฐสภาได้ เพราะมันมีกฎกติกาในสภาใครพูดเท่าไหร่ใครยกมือเท่าไหร่ มีการสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันมาในการขึ้นเป็นรัฐบาลได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราปล่อยให้อำนาจอธิปไตยออกไปจากสภาออกไปจากพรรคการเมืองแล้วบอกมีองค์กรอิสระมีคนดีเข้ามาปกครองเนี่ย คำถามก็คือว่า กระบวนการความขัดแย้งในสังคมมันเป็นเรื่องปกติที่จะมีเนี่ยอะไรจะเป็นตัวไกล่เกลี่ยเรื่องเหล่านี้ อะไรจะมีความชอบธรรมในการไกล่เกลี่ยเรื่องเหล่านี้นะครับ นี่ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องคิดนะครับเอาละครับทีนี้มาเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับอาจารย์ปิ่นแก้วมีประเด็นอะไรจะสรุปสั้นๆไหมครับ ที่จะฝากเอาไว้
ดิฉันคิดว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงค่ะก็คือการทำให้การละเมิดสิทธิเสรีภาพเป็นนอมนะคะกลายเป็นปทัสถานของสังคมนะคะFreedom House จัดให้ประเทศไทยเนี่ยมีอัตราการสถิติการละเมิดสิทธิเนี่ย สูงกว่าพม่าเมื่อปีที่แล้วนะคะดิฉันคิดว่าปีนี้ก็คงอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างกันนะแต่สิ่งที่ยังไม่ได้ค่อยพูดถึงกันมากนะก็คือการที่ประเทศไทยนะไม่ใช่เป็นเพียงที่ที่รัฐละเมิดสิทธิประชาชนนะคะแต่เป็นประเทศที่รัฐสนับสนุนให้ประชาชนไล่ล่าและละเมิดสิทธิฝ่ายตรงข้ามอย่างถูกต้องตามกฎหมายนี่เป็นสิ่งน่าเป็นห่วงค่ะ
ครับอาจารย์บัณฑิตครับ
ก็สั้นๆนะครับ คือเมื่อกี้ฟังอาจารย์พิชญ์เนี่ยมันก็มีประเด็นหนึ่งก็คือว่าแล้วมันมีปัญหาอะไรกับรัฐบาลทหารที่จะอยู่ต่อจะสืบทอดอำนาจ
ครับ
คือผมคิดว่าคนจำนวนมากเนี่ยไม่เข้าใจว่าต่างชาติทำไมต้องผลักดันให้ประเทศไทยเดินเข้าสู่ความเป็นประชาธิปไตย คือมันกลับไปหาหลักพื้นฐานเลยว่าตราบใดเท่าที่ยังจะไม่มีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับและไม่มีตัวแทนของประชาชนที่ชอบธรรมเนี่ยการค้าการขาย ก็จะยังไม่มีการตกลงนะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลทหารเนี่ยเป็นรัฐบาลที่มาชั่วคราวนะครับประเทศอย่างประเทศญี่ปุ่นก็พูดอยู่ตลอดว่านี่คือ junta government ไม่ใช่ permanent government หรือว่าไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขาดความชอบธรรมเพราะฉะนั้นการตัดสินใจในเรื่องโครงการใหญ่ๆโครงการสำคัญโดยเฉพาะการผลักดันกฎหมายในหลายรูปแบบในขณะนี้เนี่ยในระยะยาวแล้ว ไม่มีผลดีหรือว่าใช้ภาษาอังกฤษว่าไม่ healthy กับระบอบการเมืองแบบประชาธิปไตย ซึ่งมันจะเป็นชนวนของความขัดแย้งในอนาคตมันเหมือนกับว่าคุณมีไข่แมลงวันเต็มไปหมดนะครับวันไหนที่ ตัวแม่ตายไปเนี่ยก็ยังมีลูกมีเชื้อของไข่แมลงวันหนอนแมลงวันเหล่านี้คอยเจาะดูดกัดกินแผลของประเทศไทยอยู่
ครับ ดูราวกับจะไม่มีความหวังนะครับ แต่ยังไงเราก็คงต้องอยู่กับสังคมของเราต่อไปนะครับ ก็หวังว่าทุกอย่างคงจะดีขึ้นนะครับ หลังจาก1ปีที่เรามีความสุขกันมากขนาดนี้แล้วนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ปิ่นแก้วอาจารย์บัณฑิตนะครับ ที่ ให้เกียรติกับรายการนะครับ หวังว่าเราคงจะมีคลิปต่อไปให้ดูกันในเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับ